มาจากคำว่าอะไร Coffee
นี่คือกาแฟเย็นโบราณพื้นเมืองอ่ะ
อันนี้กาแฟเย็นแล้วถ้าโบราณไปนู้น
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดี วิธีทำก็ง่ายจะบอกให้ต่อไปนี้ทำไมไม่มีใครช่วยร้องเลยทำไม
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่นี่ละย่านเมืองเก่านะคะ สังเกตว่าคนอ่ะจะมาถ่ายรูปกันแบบตามแต่ละมุมต่างๆเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายมั่งจะสู้แบบว่าเน็ตไอดอลคนอื่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย่
เดี๋ยว ในมุม เออ ใช
เคยถ่ายกลางถนนแบบนี้ไหมคะไม่เคยครั้งแรกในชีวิตเหรอคะ
ไม่เคย ใช่แปลกดีอ่ะมันแปลกดี
จริงๆอะกลัวกล้าๆค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะ เราก็ได้เสียว เราก็ได้เสียวกันบ้างเล็กน้อย
กำลังจะไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินแต่ว่าอย่างแบบ
หา เย็นเย็
บางร้านที่แบบนักท่องเที่ยวจ๋าอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ไปเพราะว่าคิดว่าหลายคนก็คงไปมาแล้วหรือว่าเห็นตามแบบนู่นนี่นั่นเยอะแต่ว่าเราจะพาไปร้านที่แบบว่าเอ้าหายไปไหนกันหมดแล้ววะไม่ได้เดินไปเดินกลับเนี่ยไกลกว่าแบบว่า
น จ้ะ
หนูก็งงเอ้าจะเข้าไปช้อปปิ้งอีกแล้วอะ
โดนเรียกกลับ
ช้อปปิ้งอีกแล้วอะจะปูใส่กระด้งมากค่ะ
เขาก็ยืนเขาไม่รู้สึกอะไรเลยที่เพื่อนสี่ห้าคนยืนรอเขาคนเดียว
คืออย่างนี้คืออย่างนี้ ชุดที่มีอยู่ไปขาย Mom and Me หมดแล้ว มันก็เลยต้องหาชุด
ตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าร้านขายขนมอาโปงแม่สุนีเป็นแบบเนี้ยเดี๋ยวดูกันว่าหน้าตาจะเป็นไงแต่ว่าเขาได้มิชลินไกด์ปีนี้ด้วยนะปกติคนต่อแถวยาวแล้ววันนี้เราโชคดียังไงก็ไม่รู้อะเราแบบเรามาครอบครองละ เรามาแวะกินกาแฟกินขนมระหว่างที่รออาโปงเราก็จะมาสั่งเซลอง อูเลี้ยงชานมโอ้ยชื่อแบบว่า เซลองคืออะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่าเซลองอูเลี้ยงคือชานมเลี้ยวขวาเจอซาสิก็เคยเห็นหลังจากที่ไม่เห็นนานมาก
เรามา
ชันออย้
จะได จ้า
ตอนเด็กๆอ่ะจะเป็นร้านที่เขาขายไอ้ชงด้วยถุงอ่ะ
โอ้ยอยากกินไข่ลวก
ผ้ามาจากคำว่าอะไร Coffee
อ่ะ นี่คือ กาแฟเย็นโบราณพื้นเมืองอ่ะ
อันนี้กาแฟเย็น
แม่ชิม
แล้วถ้าโบราณไปนู้น
หน่อย
อร่อยอ่ะ
ตอนนี้ได้อะไรมาแล้วครับแม่
ได้มิชลินด้วยนะ
ไม่ใช่ได้มิชลินได้อา
แป้งแป้ง
กรอบๆแล้วมันมีไส้อะไรมันเหมือน
ไปในกระทะ
แล้วข้างในเขามีอะไรอ่ะกะทิหรืออะไร
กะทิสดใช่ไหมกะทิสดใช่ไหม
กะทิสดเออเนี่ย
อร่อยอะหอมอ่ะ
ทั้งหมดเนี่ยร้อยบาท
ร้อยเดียวนี่ขายได้ยังไงเนี่ยร้อยเดียวเนี่ย
อร่อยมาก ปกติถ้าเป็นอย่างนี้เคยกินแต่ขนมโตเกียวอะแต่อันนี้อร่อยกว่า ตรงนี้เขาจะนิ่ม ตรงนี้เขาจะกรอบ
อร่อยอ่ะ
ตรงนี้ก็จะนิ่ม ฟูเออสมแล้วที่เขาได้มิชลินอะ อันนี้เป็นร้านอาตักแกเป็นขนมแบบต่างๆพื้นเมืองของภูเก็ตเดี๋ยวจะซื้อไปฝากป้าด้วย
ป้าชานป้าชันดังมากเลยรู้ไหมป้าชันไม่มามีแต่คนถามถึง
มีคนบอกป้าเหรอคะ
ป้าเหรอคะป้าโอ้เสียใจจริงๆคนมาไม่ถามถึง
นี่ออกมาจากเตาใหม่ๆเลยอ่ะ
อันนี้ขนมปลา
ขนมปลาไส้ถั่วดำ
อร่อยค่ะอร่อย
เขาเพิ่งเสร็จนะขนมอะไรคะ ถังเปี๊ยะ
คนภูเก็ตอะค่ะเขานิยมให้คนท้องทานว่ามันจะช่วยในการเรียกน้ำนมอะ
มันเป็นพวงโพรงอย่างนี้ค่ะ
ร้านนี้ขนมแบบอร่อยหมดเลยแล้วเราก็เหมือนกับเป็นศูนย์รวมของขนมพื้นเมืองหลายๆอย่างที่แบบไม่เคยกินเลย แล้วเขาก็น่ารักด้วยมีแบบ
อร่อยอ่ะ
ให้ชิมได้ไหมคะอร่อยมากมากกว่าห้าอย่างที่วันนี้กินครั้งแรกร้านชื่ออาตักแกใครชอบกินขนมพื้นเมืองภูเก็ตหรืออยากซื้อฝากอ่ะก็มาอาตักแกได้
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกให้ต่อไปนี้ทำไมไม่มีใครช่วยน้องเลยทำไม
เราทำไมของแบบอลังการขนาดนี้คะ
ที่นี่เลยค่ะ
ที่มาของความอร่อยส้มตำแปดแปด
ตำแปดแปด
ที่อร่อยสุดคือน้ำปลาร้า
โอ้โหนี่
เพื่อนจะใส่กระเป๋ากลับบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาด้วยเอาขวด
อย่าแย่งกันน้ำปลาร้า
นี่นี่ต้องมาดูนี่
คือวันนี้เรามาร้านนี้บอกเลยว่าต้องมานะตำแปดแปดที่ภูเก็ต
ดูครก
ใช่ค่ะเขาบอกว่าอาหารนะอร่อยแบบยิ่งกว่าหน้าตาที่เราเห็น
เดี๋ยวจะไปพิสูจน์
เจ้าของเก็ขอกระฉุดมากระฉุด
มานี่เลยลูก
คุณพัทคุณพัทคุณพัทค่ะ ของเด็ดมีอะไรบ้างประมาณ
บอกหน่อยค่ะ
มีหลายเมนูนะครับ มีส้มปลาร้าเกาเหลารวมแกงหน่อไม้แล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยก็จะเป็นกุ้งจุ่มครับแซ่บมาก
โอ้โห
เดี๋ยวแม่ขอซดน้ำตรงนี้ก่อน
ได้เลยครับ
แม่จะตำเองหรือว่าจะไปชิมของเขาคะ
โอ้ยต้องชิม
ได้แต่เองสู้ไม่ได้หรอก
อ้าวถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชิมเมนูเด็ดแล้วก็อุ้ยสารพัดเมนูมากไปชิมด้วยกันนะคะ
ไปค่ะตามแปดแปด
เข้ามาในร้านนะคะ ก็มีน้ำมะพร้าว
หอมมากเลย
หอมมากลูกใหญ่แบบว่าใช่คือปกติอะถ้าเรามาใต้ใช่ไหมคนก็คิดถึงอาหารใต้นู่นนี่นี่นั่นใช่ไหมคะแต่คนก็อ้าวทำไมมาภาคใต้แล้วมากินส้มตำเพราะว่าร้านนี้เป็นร้านที่แบบใครมาที่นี่ต้องมา ดูดิอย่างผักอะค่ะ มันก็ไม่เหมือนผักที่แบบเวลาเรากินส้มตำที่อีสานหรือที่กรุงเทพนะคะ มันก็จะมี
มีอะไรแตกต่าง
อีกอย่าง
เออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดูว่ามันเด็ดขนาดไหนทุกคนบอกเลยต้องมาร้านนี้ ตอนแรกกะว่าจะรอเอาคุณแม่เดี๋ยวสิให้คุกกี้ให้อาติ๋วกินก็ว่า
อร่อยมาก
คือความที่มันอร่อยมากค่ะทุกคนแบบแบบแบบคืออันเนี้ยเป็นตำซั่วปลาร้าแล้วขนมจีนเขาอะไม่เหมือนขนมจีนกรุงเทพอะ
ใช่
ขนมจีนแห้งผัดสมุนไพรน่ากินมากแล้วก็รสชาติเป็นยังไงคะอร่อยมากใช่ไหมคะแล้วก็อันเนี้ยตำผลไม้ ถ้าเป็นกรุงเทพคนก็จะเป็นผลไม้ต่างๆ แต่อันนี้ก็ผลไม้ต่างๆกันแต่แบบมีละกามมีแบบอะไรที่มันไม่เหมือนกรุงเทพอ่ะเอออร่อยอ่ะ
ยำหอยนางรม
ยำหอยนางรมเชิญเลยค่ะโอ้ย
ยำหอยนางรมปลาร้า
ปลาร้า
มันก็อร่อยไปอีกแบบ
หรอคะ
อะไรอีกคะ
อ๋อคอหมูย่างอุ๊ยกินได้เมื่อกี้ค่ะอาก้อยสั่งส้มตำหลวงพระบางพริกครึ่งเม็ด แล้วอีกครึ่งเม็ดเขาจะเอาไป
เอากลับบ้านไง
เอากลับบ้าน
คือตอนนี้เนี่ยมันโครงการคนละครึ่งไงคะง่วง
ไปด้วยป่ะคะ
ใช่แล้ว
ไปไหนครับแม่
ไปไปนู่น
ไปแล้ว
ไปนู่น
นี่เคยกินไม่ได้ไม่ได้โอ้โห
คือไม่สู้เผ็ด แต่สู้การกิน เพราะว่ามียาเตรียมมาค่ะ
หมอนกับอาก้อยที่กินเผ็ดไม่เก่งอ่ะ ก็ยังหยุดกินไม่ได้ มันอร่อยอ่ะ นัวไปหมดเลยอ่ะ อาหารเต็มโต๊ะแล้วตอนนี้ข้างหน้าอีคืออะไรหรอคะ
แกงลาว
เราแกงเปลือกไหมต้มเปลือกไหม
เหมือนเป็นแกงหน่อไม้
ใส่ทุกอย่างมีฟักทองด้วย
ใบยะนางใบยะนาง
ทำไมรู้สึกว่าพอเรากินแบบปลาลงปลาร้าเข้าไปมันมีแรงแบบว่ากระชุ่มกระชวยขึ้นมา
โอ้โอ้ใช่ค่ะ
ที่นี่มันนัวเนาะ
เขาบอกว่าน้ำปลาร้าเขาอะเป็นสูตรเด็ดของเขา
เออมันนัวนะ
สูตรเขาทำเองเขาทำเอง
เอง มันเลยนัวมาก แล้วก็อันนั้นไส้กรอกอีสานเดี๋ยวเราต้องลองนะคะ แล้วก็อันนี้เด็ดมาก มีแซลมอน มีกุ้ง แล้วก็มีหอยแครงเด็ดมาก ก็ใส่สตอ
นะ นี่
ไม่มีใครฟังใครเลยตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่ไว้ใส่ไว้
ไม่ได้แล้ว
ก็เลยจะทำนี่จิ้มจุ่มนี่
เกิดอะไรขึ้น
ก็คือนี่ค่ะจะทำให้ดูนะคะ เขาเนี่ยจะเป็นแม่สีเรือนนะคะคือตะเกียบนะคะปกติอย่างนี้เราก็คีบได้ใช่ไหมคะแต่นางทำแบบนี้ค่ะแล้วใครก็คีบอยู่อย่างเงี้ยค่ะจะได้ไหมคะคุณผู้ชมขาดิฉันงงเพื่อนนะคะ
มันไม่ขึ้นสักที ไม่เท่ากัน เพิ่งเห็น
อันนี้ก็คือต้มหน่อไม้เขาเรียกว่าอะไรแม่
แกงต้มเปลือ
มันเหมือนกันเหรอ
แกงต้มเปลือเนี่ยดูน้ำมันดิเห็นไหม
มันยังไงล่ะ
น้ำใบยะนางน้ำใบยะนาง
น้ำใบยะนางมันก็เหมือนเปลือกๆใช่ไหม
ปกติอะค่ะไม่เคยกินมาก่อนเลย แต่อันเนี้ยมันดูดีมาก ทีมงานเราก็ ไม่ลองเองต้องให้
อืม
<laughs> ต้องให้มันลอง
หวานกินแล้วจะชื่นใจนะลูกอร่อย
ชื่นใจเลยด้วยอะ
ชื่นใจไม่ได้ไม่ได้เผ็ดมากลองแต่แต่เอาลอง
อ๋อ อันนี้คือบวบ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 
มีเยอะ
มันไม่ขึ้นมา มันไม่สนับสนุนให้เรากินเลย
เออจิ๋วนั่งกินอยู่เนี่ย
จะติดใจ
แม่หัวเราะสะใจคืออะไรอะ
ช่วงไม่เคยกิน
เป็นไง อร่อย นัว
แม่ฮะแต่แกงนี้กินก็ต้องซดน้ำด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ต้องกินน้ำมันด้วย
ก็กินอยู่ เข้มข้นอร่อยมาก ไม่เผ็ดนะคะแต่นัว
กันเลยค่ะเนาะต่อไปนี้
ตอนนี้นะคะอยู่กับคุณพาร์ทนะคะเจ้าของร้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าของร้านนี้ชื่อว่า
ร้าน
ตั้งแปดแปด
ตั้งแปด
คืออันนี้เป็นสูตรของที่แบบคุณพัทคิดค้นขึ้นมาเอง
ใช่ครับอันนี้น้ำปลาร้าเราต้มเองแล้วก็คิดสูตรขึ้นมาใหม่หมดครับ
แล้วคุณพัทเป็นคนใต้แล้วยังไงถึงมาเปิดร้านอ่ะอีสานนะคะ
หอมเชียวเปิดร้านอีสาน
คือชอบชอบกินอาหารอีสานชอบกินกับข้าวที่รสจัดพ่อเนี่ยเป็นคนสุโขทัยก็จะมีแหล่งปลาร้าที่ค่อนข้างเยอะจะแตกต่างกับทางอีสานเขาจะไม่เหม็น
โอ้มันไม่เหมือน มันนัวแต่มันนัว คือต้องบอกก่อนเราอ่ะเป็นคอส้มตำแต่ว่าเราไม่เคยกินแบบนี้เลยอ่ะ มันยังไงคะ ต้องให้คุณพัชช่วยเล่าทำไมมันแตกต่างในขนาดนี้
เพราะว่าผมส่วนตัวชอบกินส้มตำแล้วรู้สึกว่าถ้าเราทำน้ำส้มตำออกมาที่มันเหมือนกันทั้งหมดเราเปลี่ยนแค่วัตถุดิบมันก็
อืม
ซ้ำๆน่าเบื่อผมก็เลยคิดมาให้ให้แต่ละเมนูเนี่ยไม่ใกล้เคียงกันเลยน้ำปลาร้าทุกตัวมีมีเสน่ห์ของแต่ละจาน
อร่อยไหมคะแม่แ
อร่อยมากค่ะขอบอก
แม่พูดไม่ออกนะตอนนี้ลุกไม่ขึ้นแล้ว
มันดีตรงที่เพื่อโอกาสให้คนกรุงเทพกินได้
ใช่
ถ้าเผื่อไม่ได้มาเนี่ยก็สั่ง delivery ไป อย่างเช่นเรามาแล้วกินอยากกินอีก อยากกิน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 อีก
ตำแปดแปดนะคะที่อะไรนะ
กระทู้
กระทู้ภูเก็ต
search ได้
ตำ
ตำแปดแปด
ภูเก็ต
ภูเก็ต
ใช่
ภูเก็ตนะไม่ใช่อันอื่น หรือไม่ฮัลโหลมาถามก็ได้ว่าที่ Mom and Me มาใช่ไหมคะ
ใช่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้ง Mom and Me Story
อร่อยมาก
อร่อยแซ่บแซ่บแซ่บ